สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงวิธีดูรายงานการขายบน พี โอ เอส ของ TrueSmartMerchant ครับ วิธีดูรายงานการขายมีด้วยกัน สอง ขั้นตอนหลักดังนี้ ขั้นตอนแรกกดเข้าสู่รายงานการขาย สามารถเข้าได้ สอง วิธีดังนี้ วิธีแรกให้ท่านเลือกไปที่เมนูหลัก จากนั้นกดรายงานการขาย วิธีที่สอง เข้าจากหน้าขายสินค้า ผ่านปุ่มลัดรูปพายชาร์ต ขั้นตอนที่สอง เลือกรูปแบบรายงานที่ต้องการ ท่านสามารถเลือกได้ระหว่างสรุปรายงานและรายการขาย สรุปรายงานจะแสดงรายงานการขายที่ผ่านมา โดยสามารถเลือกช่วงวันที่แสดงข้อมูลได้ตามต้องการ ส่วนรายการขายจะแสดงการขายรายวัน เรียงลำดับจากสินค้าขายได้มากไปน้อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนวิธีดูรายงานการขายแล้วครับ โทร หนึ่งสามสองหก กด สี่ หรือ แอด ไลน์ Official at TrueSmartMerchant